ที่วัดพุทธเคปทาวน์นะครับได้ให้การต้อนรับคณะผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงพริทอเรีย ที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนนะครับคณะสงฆ์ไทยและชาวไทยในนครเคปทาวน์ โดยมีนายเอกพล พูลพิพัฒน์ เอกอัครราชทูต ณ กรุงพริทอเรีย เป็นประธานคณะ พร้อมด้วยนายไพศิษฐ์ บุญยปาลิต อัครราชทูต ซึ่งการมาเยือนในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเยี่ยมเยือนให้กำลังใจ ถวายแด่พระธรรมทูตไทยที่ปฏิบัติศาสนกิจในพื้นที่ ตลอดจนติดตามบทบาทและภารกิจของวัดพุทธเคปทาวน์ในการธำรงรักษาพระพุทธศาสนา เผยแผ่หลักธรรมและสืบสานวัฒนธรรมไทยในต่างแดน ในการนี้พระภูวิทย์ วรธรรมโมครับรักษาการเจ้าวาดวัดพุทธเคปทาวน์และรองเลขาธิการสหภาพพระธรรมทูตไทยในแอฟริกาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมนำคณะนะครับเยี่ยมชมกิจกรรมหลักของวัดอาทิ ศูนย์สอนสมาธิและอบรมธรรมะแก่ชาวท้องถิ่น กิจกรรมสาธารณสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชน และโครงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่ชาวต่างประเทศ ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับนานาชาติ โดยคณะเอกอัครราชทูตได้แสดงความชื่นชมต่อบทบาทของพระธรรมทูตไทยในเคปทาวน์ที่อุทิศตนด้วยความวิริยะอุตสาหะในการธำรงรักษาพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ท่ามกลางสังคมพหุวัฒนธรรม พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงความสำคัญของวัดไทยในฐานะศูนย์รวมดวงใจของชุมชนไทยและเป็นสะพานแห่งสันติภาพในการเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยสู่ประชาคมโลกครับ